พี่น้องครับมาเบิ้งครับ นี่คือการอนุรักษ์ของเก่า
ครับ
นี่คือ ธนูครับพี่น้องครับ
อืม
ธนูตอนนี้
โมเมนธนูยิงสัตว์ล่าสัตว์
บ่แม่นยิงสัตว์
ธนูวาว
ธนูวาว
ธนูเสียง
มันก็คล้ายๆกันนี่
ธนูเสียงธนูเสียง
ธนูเสียง
ครับ
ตื้อดื้อดื้อ
ธนูว่าว
ตื้อดึงนั่นแหละ
ลองเบิ่งสิเป็นเสียงแบบใด
มาเลยครับเออ นี่คือเซียนครับพี่น้องครับ เบิ้งให้ดีครับพี่น้องครับ
เกี่ยวข้าวฟ้าร้อยเคยไปเกี่ยวอยู่นะมัน
โอ้
ดังตัวละ
<laughs> เอาเร่งๆก็นะ โอ้คือ ผ่อนเบิ่งที่นี่ ยามลมไม่ค่อยยามลมไม่ค่อยอ่ะ เออโอ้ยสักตายของเนี่ย เออ
สมัครเล่นครับพี่น้อง
แมนแมน
นี่คือตัวอย่างบางตอน
มื้อนี้มาแลนเราอยู่หน้าผู้ใด
มาลูกของลูกแพรครับ ลูกแพรอุไรพร
เพิ่นสิพาแลนเรา
แลนเบา หลังจากวันธรรมดาครับก่อนที่จะแลนต้องมีการซักว่าวซะก่อน ซักว่าว
แมนก็ต้องใช้เสียก
ใช้เชือก
เออภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ชักว่าว
ถ้าภาษาโคราช
วิ่งว่าว
วิ่งว่าวนะครับพี่ชักน้องสาวพี่สาวน้องชัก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 เออนั่นแหละนี่แหละนี่แหละ
ครับว่าวนี่คือว่าว ว่าวไง
อันนี้จุฬา
ว่าวจุฬา รอจุฬาท่าพยอง
ออ่าง
เนืองนอง
หอนกฮูก
ตาโต
เขียดอีโม่
จับหลัง
เดี๋ยวเอามาปน
จะดูจับหลังเก่งอีดากินดากรัวขาดขาดกิโลบาทเดียว ว่าขาดขาดกิโลบาทเดียว
เออ
อันนี้บ่มีสนุกจ้อย
เอานี่
ใส่ใส่ตัวนั้นวะ
ของสร้างจอยบันเทิงศิลป์ สร้างจอย นะครับ เวลาเขาติดธนูเขาติดทั้งนี้ปะ ที่ใส่
โอ้ต้องถามเขา
ต้องถามจอยบันเทิงศิลป์
โอ้จาก
อันนี้แม่นไส้หวายคือแม่นไส้
โอ้วายสมัยตะกี้วายสมัย
<laughs> ซุมือนี่ยัง
อันนี้มีแต่แนวทักแนวทักตะกร้า
เออทักตะกร้า
อืม
แปลงเอาพี่น้องแปลงเอา
มันต้องติดอันนี้มันต้องเบิ่งมันไล่อันนี้มันไล่จนดังไล่ที่ยังบ่ล่ะ ไล่ขี้สูตรไล่ขี้
เหลาเอามีดเหลาน้ำดิ
แม่นบ่
เหลาเรากี่ฉีดเอาฉีดสูตร
ขี้สูตรต้องมาฮักคนเนาะ
ขี้สูตรเลือดน่ะบ่นั่นเลือดน่ะ
ขี้ซี่บ่
ไม่อย่าง
ยางหมกต่อย
นี่อย่างแต่ตะกี้ก็ไม่มันมีอันนั้นเนี่ยก็ล่ะอันทาง
ขี้สูตรจุ
ขี้สูตรบ่
หมดแล้วครับ
ใช่ได้ใช่ได้
หาดดอกไฟแม่
โอ้เราดีครับเนี่ย คือว่าเป็น ผู้บ่าวที่อนุรักษ์
ฝีมือ อนุรักษ์อนุรักษ์
อนุรักษ์สุดยอดเลย
ปีหน้าก็เก็บไว้ใส่อีกปีหน้าเด้นี่บ่แม่นเราถิ่มเด้นี่
ใส่ให้เก้านี่ให้เก้านี่
ใส่ได้คือเก่าเด้นี่
ทนทนนี่ไม่ไพ่บ้าน ไม่บ้านจะย่างดีเลยนี่
ครับ
ถามว่าเรียนว่าว่าซั่นเรียนว่าว่านั่นเหมือนเบียกบ่แต่ว่ามันต้องใช้ฝีมือแล้วก็ทักษะเด้
ครับสวัสดีครับ
คำว่าสั่นก็แกล้งบ่ดังแม่นบ่ซั่นเจ้าว่าการคำว่าสั่นก็เฮ็ดจังซี่ก็บ่ดัง
ทักษะไหน แมน แมน
อันนี้ต้องเหลาเหลาแล้วก็เหลาแล้วให้มันผิวเนี่ย
เออเออเออ
ผิวมันจังสิดังเด้
แมน
แบบเฮ็ดโหวตแบบเฮ็ดโหวตแบบเฮ็ดพิน
คือว่า แมนแมนคือว่าเป็นปราชญ์
บ่ เป็นไรสาราเด้
เป็นความ
แม่นป่าชาวบ้าน
เป็น ความเชี่ยวชาญของแต่ละบุคคล
แต่ไอ้ตัวสิเจ้าสิแล่นตัวไหน ตัวนั้นบ่
อันใดก็ได้
บ่แม่นบนบ่มีหางแล่นได้อยู่บ่
เรียนได้
เออเอามาติด
ว่าวนี่ว่าวหางบ่
บ่ใช่
อันนี้จุฬา
แต่ก่อนนี่บ้านเฮานี่เฮ็ดบ่เป็นนี่ต้องหา ผ้าจีวรขาดหลวงพ่อเลยมามัด
มีในถุงนี่เด้ในถุงเหลืองนี่ผ้าจีวร
ใส่ เต้
บ่มันตัวนั้นมันตัวนั้นบ่เห็นบ่จอย
หลวงพ่อ
ใช่
เออ
อันนี้ใช่หาง
อันนี้ใส่หางอันนี้
ใส่หาง
อันนี้บ่ใส่หาง
อันนี้เบ้าเขาเอิ้นเบ้าลูกแอะ
อ๋อเถอะ
เอาเถอะลูกแอะมานี่
ครับเอื่นมันเอื่นต่างกัน
สีแลนตัวไหนจอย
ตัวนี้
อันนี้เบ้าลูกแอะครับ
เฮ้ยเอาตัวนี้เอาก้อนตัวนี้ก้อนใส่ธนูเอาใส่ธนู
อันนี้มีหางอันนี้มีหางนี่มีหางมีหาง
เอามาธนูกัน
หางบ่ทันวัดแล้ว
โอ้สนุนบ่แม่นตัวนี้สนุน
อันนี้ของขลังครับเอาอีนี่ไม่ดีเลยนี่
แม่นอันนี้
อันผาจีวรพระ
ผ้าจีวร
มันว่าใส่สนุนได้บ่จอยตัวนี้
ใช่ได้
บ่แม่นตัวนั้นไหม
ใส่ได้ทั้งสองดวง
ใส่ตัวนี้บ่
นี่ผ้าจีวรผ้าอีหลีครับ
เอาใส่ตัวนี้ก็ได้เอามาสั่นเอาตัวมีหางดีกว่ามันตัวนี้ยานมันตากตวงไหม
อีหลีของอีหลี
ตัวใดเจ้าเมีย
แม่น
ไอ้สิเอาตัวนี้แล้วเมียเนี่ยผู้ใดเฮ็ดขาดเดี๋ยวนี้
ผมเรียนก็บักจำเลยมัน้
โอ ย
สุดเทศมึงเทศมึง
อาคาแสดงว่า
ผมเทศเฉยๆขึ้น
บ่ไอ้สิไปประดับซั่นนี่เดี๋ยวนี้
เอาแม่
อันนี้ท่านใส่เข้านี่
บ่ครับ
เอ๊ต้องเฮ็ดเข้าใช่มัน เข้านี่ ถ้าเข้าเนี่ยต้องเอามีดโกนมาโกนครับ
คนละเข้า
นี่
<laughs>
เอาแทนมาลูกพี่เลย
นี่จีวรหลวงพ่อมึงก็รดน่ะบ่แม่นแนวมัดบักโคมเด้น่ะ บ่แม่นเขียนใส่บักโคมเด้
เอาเฮ็ดตามนั้นครับ อันนี้
เอาเจ้าดอก
ถุงปูนถุงปูน
นี่ยัง อันใด
แย่งมา เจ้าดอก
โอ้ขอหาดอกนะ
นี่ยัง เอา5 ดอก
หาดอกบ่ว่า
เอา10 ดอก
ว่าของเราหลาย
10 ดอกเลย
<laughs> นี่ยัง
พูดกันดีๆก็ได
ดอกยังนี่บอกอยู่นี่
้
เสียเขาต้อง
อ๋อ <laughs> ตะปูติ
ตะปูได้เนี่ย
โอ้
เดี๋ยวจะ
โห
ตะปูได้เนี่ยแต่
ดอกเจ๊
จะคิดหลายจะคิดหลาย
ผมก็ยังถามว่า สีเขาหรือบ่เขา
เออ
ตาแดงแห้ง
โอ้ไอ้งาง <laughs>
นี่
ว่าหางเราต้องหาง เออ
เดี๋ยวเขาปลูกสนูปลูกหยังก่อน
ขออนุญาตว่านี่ครับ
เอา
เอาซ้ำนี้สักก้อนครับพี่น้องครับ
เออ
คลิปนี้นะครับ ขอให้ได้ประมาณจัก
ท้ายอีกเงาๆก็ได้บ่ทันจะฟ้าวก็ได้ท้ายอีกก็ได้เงาๆ
100 ล้านวิวครับ ครับพี่น้องครับ
โอ้ของอาจารย์บ้าบ่น่ะ
แมน
เอาแล้วแต่เรา
เออแล้ว
เอาเฮ็ดซอยกันบัดนี้เฮ็ดซอยมันสิเป็นจังได
บ่แต่สนุกว่านั่นวะ
เอา
ฮะ สนูมันสิมันสิ
มันสิแตก
balance กันบ่ล่ะน้อง
อันนี้คือเสี้ยนครับ
มันสิแตก
ยังแตก
เปิ้น
เพิ่นสิแตกแต่มันเก่งหลาย
โอ้
เคียงบ่
คนเดียวยางเหยียบอ่ะ
เออ
จนมาเจ็ดได้ครับขาก็นำสางมันได้นี่
โ
เฮ็ดยากกันบ่
มันก็สมควรอยู่หรอกเพราะว่าเจียบ่
นี่คือเซียน ที่มีหลงเหลืออยู่ในประเทศไทย
เรียกว่า ดึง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 ไปคือ
ลูกพี่เอาอันนั้นแต่
บ้องหันแหม
ฮะเออเข้ามา
ไอ้ไผ่เบ้าเป็นคนแกงเจ้าเป็นคนฟ้อนใส่ธนูแหม
<laughs> ว่ามีอารมณ์ฟันติ
บ้านเสียงธนูขึ้นโอ้โหยังอ่ะ
ว่าไม่ได้ลูกพี่เนี่ย
มันสิขึ้นบ่ให้ตะวัน
อยู่บ่ได้
ต่อหางครับพี่น้องครับ
เจ้าบ้านเอาสโน่ไปเดี๋ยวคอยเซียนนั่นเดี๋ยวคอยสิไล่หางไป
มันมีลม มัดธนู
เออ
จัดให้
มันน่าเลี้ยวไหม
แล้วว่ามัน
เอาปุ่นมันเบ้ายังปุ่นทั้งฟ้านอ่ะ
ฮะ โอ้
อันนั้นว่าวปากหาง
มาปากห้างบ่
โอ้ยเก็บไว้สมรัก
โอ้ว่ามันเห็นปอกไฟเรื่องบาดนี่ตาเหลือง
โอ้ย หางวาว
เข้ากัน
อันนี้ว่าวลูกแอร์ครับ
อ้าวก็มาสิเดี๋ยวนี้
หางหลุดเด้
นี่หนู
เอามาตะนูกันมาตะนูกัน
วัสดุธรรมชาติครับเฮ็ดจากถุงปุ๋ย
เจ้าเสียงอะไรเจ้าแกล้งเอาเด้อ
เอาถุงปูนถุงปูน
เอาไปเฮ็ดดอกไฟบ่นี่ เขาถนัด
ถุงปูนครับ
มันสิ balance กันกับว่าวบ่ล่ะเฮ้ย
มันก็นักเนาะ
ตอนนี้เซียนกำลังติดธนูครับ
โอ้กันได้นี่
บนหัว วาวจุฬาเบ้ย ตกน้ำมาขึ้นมากก็เสียงตื้อดื้อดื้อดึงดื้อดื้อดื้อดึงจนเหนียวลมแห้งครับ
กันมันขึ้นฟ้านี่ก็ดูดเธอดูด
เจ้าบ่นี่
ฝึกมันตาย
เธอแล้วครับ จริงแต่โน่โอ้ตื้อถึงตื้อถึงนี่ดูดเธอดูดเธอ
โอ้อยู่ในบ้าน
<laughs>
ดูดเธอดูดเธอ
ยามมาเศร้าเสียขาดติ
ห้างเริ่มดวงกับเตะถิ่มเตะถิ่มเตะถิ่มนะครับ นี่โน่
อ้วนน่ะเฮ้ยว่าเป็นจังได
มาหากินเนาะ บอกแล้วเด้ทำมาหากิน ไม่ใช่ยันบ่นั่นน่ะ